นัดกับพี่พาที่ปั๊มเอสโซถนนตัดใหม่ที่จะไปทะลุสุขาภิบาล โหกาแฟน่ากินจุง
หวานไป หวาน
อ๋อนี่เหรอยี่ห้อนี้วันหลังพี่จะได้กินมั่งนะ
ใช่ แต่พี่กินตัวนี้พี่ว่ามันไม่มันเบาๆไปอ่ะเพราะเราเคยกินเข้มมาก่อนหน้านี้แล้วไง
อ๋อ ติดกาแฟดีโอโลของปั๊มเอสโซ โอเค let's go
Let's go.
ตอนนี้เราเดี๋ยว เราจะตรงไปขึ้นทางด่วน ที่ เรียกอะไรทางด่วนหมายเลข9อ่ะ มอเตอร์เวย์อ่ะ ประมาณ5 ซอย 25
อ๋อสุขาประมาณค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายก็ขึ้นทาง
คือไปใช้ไง
ค่ะ
เราก็อยู่เราให้เขาใช้
ลำลูกกาบางปะอินนี่ไง
อ๋อโอเค
ของเรามี M Pass เดี๋ยวเราก็ผ่าน M Pass ได้เลย
ทริปหน้าไปขับน่าจะไปขับที่อังกฤษ
ใช้พวงมาลัยฝั่งเดียวกันไหมพี่
ใช่
เอ๊ ก่อนอื่นต้องขอวีซ่าให้จะผ่านก่อน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเชงเก้น
ใช่ใช่
ตอนนี้พาพี่พามาเข้าห้องน้ำ อยู่แถวถนนมิตรภาพ ช่วงกิโลที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เราออกมาจากไอ้บายพาสลงมาแล้วก็แวะเข้าปั๊มได้เลยนี่แวะปั๊มปตทนะจ๊ะ มาแวะซื้อน้อยนากลางดงอยากกินน้อยนา เนี่ยพี่พาเข้าไปแล้ว อ๋อมีสุก
อันนี้ก็มีพี่ลูกใหญ่นั่นแหละคะ
มีสุกมีดิบจ้ะ อร่อยแต่ไม่รู้แบบไหนอร่อยชอบกิน
ลูกใหญ่เนื้อเยอะ นี่คือ
ถ้าลูกเล็กเม็ดจะเยอะ
ไม่ หนาอะไรคะ
ไอ้หนาเพชรตักล่องจ้ะ
อ๋อ
ได้แล้วพี่พาไม่กินน้อยนา ตอนนี้มาแวะเข้าห้องน้ำและกินข้าวเที่ยง กันที่ปั๊มปตท. แล้วแถมไม่เอาหมูชิ้นด้วยนะต้องหมูสับ ของพี่พากินก๋วยเตี๋ยวร้านดูดี
จ้า
มีแบรนด์นะพี่ชื่อดูดี
หน้ากระตุก
ลุย ลุยเลยพี่แล้วพี่ปรุงมาแล้วเหรอ
ไม่ปรุงค่ะ
นี่เห็นไหม
เชื่อฝีมือคนทำ
รักษาสุขภาพ
กินตาม โอ้รักษาสุขภาพไปกินล่อไอ้นั่นมาแล้ว
กินเลมา
ไส้กรอกอี
กินเลมาตลอดทาง
เลไส้กรอกอีสาน
จะอยากรู้ว่าน้ำท่วมมาจากไหนน้ำท่วมสวนสาธารณะเหรอ มีที่ออกกำลังกายด้วย อ๋อมีที่ให้เข็นกระเป๋าด้วยนะ นี่ไง กำลังใส่แมส สวัสดีค่ะ
มันเป็น
ไหนไฟไม่เห็นเปิดเลยอะพี่
ไม่ได้กด
แต้มแต้มแต้ม
และแล้วเราก็เริ่มเดินทาง
โอ้ห้องน้ำเขาก็โอเคนะพี่นี่ไงที่บอกว่า ห้องละ690 บาท
ถูก โคตรถูกเลย
แล้วเนี่ย
คิดแล้วปกติราคาเท่าไหร่
เขามีลงหนูก็จำราคาปกติของเขาไม่ได้700 <laughs> ไม่มันคงมากกว่านั่นแหละ ไม่ได้มองใน booking.com อ่ะ อ้าวนี่วิวเห็นไหมซีวิว
โอ้ยสวยงาม
เขาบอกแล้วว่าทุกห้องอ่ะ
รีวิวหมด
มีซีวิวหมด
เย็นบรรยากาศมานอนโรงแรม
นี่เห็นไหม นี่ ถนนอนันต์จินดา กำลังเดินไป อุทยาน ประวัติศาสตร์ปราสาทหินพิมาย ถึงแล้วซ้ายมือ ตรงไปนั่นคือหอนาฬิกา กลางใจ เมืองพิมาย พาพี่พามาเที่ยวอุทยาน ประวัติศาสตร์พิมาย ชาวบ้านที่ชอบเรียกว่าปราสาทหินพิมาย คนอายุ60ไปแล้วไม่ต้องเสีย ดูนี่ต้นอะไรเขาก็สวยตรงนี้ วัดอุณหภูมิทางเข้าทางนู้น
ต้องโหลดไทยชนะไหม
โหลดนี่ไงพี่ได้ไม่ต้องลงชื่อไง
พี่ไม่ได้โหลด
เดี๋ยวโหลด พี่พาได้ทำบุญสมใจแล้วพี่พาไหนบัตรที่ซื้อเข้ามาอุตส่าห์ซื้อ <laughs>
อุตส่าห์ซื้อ
นะน้องเขาบอกแล้วว่าถ้า60ให้แสดงบัตรไม่ต้องแต่เราขอซื้อแล้วกัน
เขาสวยนะ
ทนุบำรุง
นะ
เงินทางนู้นห้องน้ำ ไม่เคยมายามฝนตกเลย คิดออกยังว่าเคยหรือไม่เคย ไปเที่ยวข้างในปราสาทกันพี่ ต้นมะขามใหญ่โบ ต้องเอาไม้ค้ำแล้ว ตอนนี้ทั้งปราสาทมีอยู่เราสองเราจริงๆ
เขาเป็นส่วนตัวให้เรา
เขาปิดส่วนตัวให้เรา40 บาท
ต้องซื้อต้องเข้าเดิน
จริงๆเข้าฟรีต่างหาก สนามหญ้าเขียวดีจัง
ปราสาท นครวัดนครธม
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขมรไง
นะคล้ายๆกันนะ
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะอารยธรรมของ
เดียวกัน
ใช่ สมัยเดียวกันด้วย ขอมเขาเรียกขอม มีข้างในออกมาสองคน พี่หนูชอบมุมนี้ด้วยนะเขียวดีพี่ไปยืนเป็นนางแบบ ใส่แมสไว้ก็ได้หรือไม่ใส่ เดินประตูเข้าปราสาท นี่คือประตูชั้นแรก
ประตูและกำแพงแก้วซุ้มประตูกำแพงแก้ว
นี่ไงเห็นไหมซุ้มประตู
ซุ้มประตูหรือคูปุระ ตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้ว อยู่ในแนวตรงกัน ทั้งสี่ด้าน
อือฮึ
ซุ้มประตูนะ เหนือใต้กึ่งกลางของกำแพงตะวันออก รูปกากบาท โลกสวรรค์จากกำแพงแก้วเข้ามาได้เชื่อกันว่าเป็นดินแดนเข้าสู่โลกสวรรค์อัน
อ๋อ เราต้องถ่ายมุมสูงแล้วจะเห็น แน่แน่แน่
นี่เป็นศาสนสถานใช่ไหม
เป็นปราสาทอ่ะ
แล้วใครอยู่อ่ะ ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมสร้างเพื่อ บูชาเทพเจ้าอย่างนี้มากกว่านะ ใช่ไหม
ไปถามอาจารย์กูดีไหม
ใช่ไหมที่ว่าสร้างแบบเทพเจ้า
โหเดี๋ยวนี้เขา หินคงตรงนี้ลื่นแล้วเปียกตะไคร้เนาะแล้วเอ้ยมีตะไคร่น้ำ เดินลำบากเขาเลยทอดสะพานให้เดิน ปราสาทที่นี่ยังไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหม นู่นเนี่ยไปถึงประตูทางนู้นอีก โหหญ้าเขียวดีจังเลยพี่พา ถ้าเรามาหน้าแล้งหญ้าจะไม่เขียวเยี่ยงนี้
ระหว่างซุ้มประตู ทางเข้าด้านทิศตะวันตกอ๋อนี่ที่เป็นตะวันตก และระเบียงคด ลักษณะยกพื้นนี่ไง เป็นขอบทางเดินขึ้นโดยรอบ จึงทำให้เกิดช่องว่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอ๋อโอเคสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวน4ช่องนี่ไงช่องนู้นเห็นไหม4 ช่อง
อ๋อ
จึงทำให้มีแผนผังเป็นรูปกากบาท จากการขุดแต่งเมื่อปี 2530พบหลักฐานเป็นหลุมเสาไม้ตลอดแนวทางเดินเป็นคู่ชิ้นส่วนกระเบื้องหลังคา บาลีดินเผาแสดงเห็นว่าเดิมชลาทางเดินแห่งนี้มีหลังคาคลุม อ๋อ
อ๋อ
มีเสาไม้รองรับสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่17
โห หลังที่มีศาสนาพุทธแค่17 ปีเองนะพี่
ศตวรรษ
อ้าวศตวรรษเหรอเมื่อกี้นึกว่าพุทธ
ศตวรรษที่17
แล้วไป มีบริเวณ
1,700 ปี
ชอบมากมาหน้าฝนหญ้าเขียว
โอ้ย โอ้ พูดฟังแล้วขนลุก โอยะวิชัย
กะมอน
เต็งเหรอ เต็งชักคดนะ
อือฮึ
เสนาบดีไตโลกยะวิชัย
พศ1651
อ๋อ 2,100นะทิพย์ เกือบพันปีแล้วจ้ะ นี่2,500ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลองลบดู
นี่2,500นี่2,600 1,651โอ้โห
ดีใจจังพาพี่พามาพี่พาบอกยังไม่เคยมาเที่ยว
พี่ก็ดีใจ
อืม
อ๋อ หลุมบรรจุวัตถุมงคลนะ ภายในพบแผ่นทองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน8แผ่น มีการตอกลวดลายเป็นลายดอกบัว8กลีบ หมายถึงมงคล8ประการ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่อาคารก่อสร้าง นอกจากนี้ยังพบเมล็ดพลอยสีขาวและสีแดงปนอยู่กับแผ่นทอง ปัจจุบันเก็บรักษาและจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย
อ๋อ พี่ต้องตามไปดูอีกไหมเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเชิงสะพานนั้นไง
ใช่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  หลุมบรรจุทองก็มีแผ่นทองแล้วก็มีพวกแก้วแหวนเงินทองนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ใส่เข้าไปด้วย
ที่พักเราห่างจากนี้ไปประมาณ700เมตร
สะดวกเลย
สะดวกสบายโอ้ยพี่หน้าต่างนี่สวยมองเห็นต้นไม้ใหญ่ พี่เดี๋ยวนี้แสดงว่าเขาเริ่มจะล้มอ่ะ นี่เขาเพิ่งติดเองนะพวกเนี้ย ปีที่แล้วมายังไม่มีเลยอ่ะ โดนน้ำเยอะอ่ะ พี่สรุปแล้วพี่ลบแล้วตกลงกี่ร้อยปี
เกือบพันปี ก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว ส่วนประกอบที่สำคัญคือด้านหน้าเป็นมณฑป
อ๋อ นี่ปรางประธาน
เชื่อมต่อระหว่างเรือนธาตุ ระวังนะจ๊ะ
ค่ะ นี่ไงหนูถึงบอกให้พี่มาอย่าถึงใกล้6 โมง
มืด
มืดมาก ตอนนี้4 โมงเย็นเห็นจะได้ โอ้ยยังไม่4 โมงเหลืออีก2 นาที 3 โมง 58 นาที เดือนตุลานี่จะมืดเร็ว สาธุ พระพุทธรูปพี่ องค์พระยังสวยมากเลยอ่ะ
รถจอดอะพี่คิดในใจโหคงใหญ่แล้ว
เหรอ
พี่คิดในใจนะ
ไม่เอาเดินกลับมาทางสวยๆงามๆดีอ่ะ
นี่แท่นนู้นก็ทำอะไรนะ
มันจะมีป้ายบอกไหมใช่ไหมพี่ เนี่ยดูดิตอนคืนเขาต้องฉายไฟต้องไม่รู้เท่าไหร่พี่ดูไฟดิ
สวยนะ จัดงานนะ
ใช่ จบแล้วค่ะทริปสองผู้เฒ่าชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายขอบคุณค่ะที่ชมจนจบ